ประธานกรรมการการเลือกตั้งระบุว่าการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 4 จังหวัดลำปาง จะเป็นต้นแบบการเลือกตั้งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค ขณะที่ชาวจังหวัดลำปางทยอยออกไปใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องค่ะ เจ้าหน้าที่อสม.เข้าทำหน้าที่คัดกรองประชาชนผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งซ่อมสสเขต 4 จังหวัดลำปางนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปในคูหาเลือกตั้งที่มีการกำหนดจุดเว้นระยะห่างระหว่างรอคอยตามมาตรการป้องกันโรคของทางกระทรวงสาธารณสุข ขณะที่นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งกล่าวว่าทางกกต.ได้มีการปรับรูปแบบแนวทางการเลือกตั้งในสถานการณ์โควิด -19 โดยมีอสม.เป็นผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งกว่า 3,000 คนนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และลดความเสี่ยงของการแพร่เชื้อโรคประจำหน่วยเลือกตั้งทั้ง 386 หน่วยเลือกตั้งค่ะ ซึ่งนับได้ว่าเป็นโอกาสที่จะสร้างประวัติศาสตร์การเลือกตั้งแบบ New Normal ที่จะนำไปสู่การเป็นต้นแบบของการเลือกตั้งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคได้ในอนาคตค่ะ